ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ มีข้อจะเรียนถามพระอาจารย์หลักในการใช้สติในปัจจุบันเนี้ยค่ะ เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเจ้าค่ะเรียนขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ช่วยแนะนำด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อก็ขอเจริญพรเนาะนะใน ข่าวปัจจุบันที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆที่ได้รับทราบข่าวกันบ่อยๆนะว่านะเดี๋ยวนี้นะจะมีอุบัติเหตุนะเกี่ยวกับการเดินทางการใช้รถใช้ถนน นะของคนเป็นจำนวนมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่รถ <laughs> นะมันอยู่ที่คนเพราะคนนะเป็นคนขับรถคนมีชีวิตบังคับรถนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถรถไม่รู้เรื่องแต่คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ นะเท่าที่อาตมานะได้รับทราบข่าวนะทาง นะสื่อต่างๆนะว่า เนี่ยอย่างนี้อารมณ์ร้อนมากนะ ญาติโยมนะที่ว่าขับรถเนี่ยเดี๋ยวนี้แบบบางทีบีบแตรทีสองทีบางทีโมโหออกมาเนี่ยบางทีมา ทำร้ายกันแล้วนะตีรถกันแล้วนะทั้งไม่ใช่ตีรถตีคนด้วยบางคนบางทีทะเลาะไปทะเลาะมายิงกันตายกับแค่บางทีแค่ บีบแตรดังปาดหน้าด้วยเหตุจำเป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้ให้เรารู้ว่าเป็นเพราะว่าอารมณ์ นะสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวนี้แหละนะตัวที่ว่าคือตัวสตินะที่โยมบอกไว้ตั้งแต่ที่แรกสติสัมปชัญญะ นะสติคือความระลึกรู้นะ สัมปชัญญะรู้ตัว อันนี้สำคัญก็เรียกว่า ธรรมมีอุปการะมากอุปการะมากคือทำให้เราไม่ประมาท ตัวนี้ระลึกรู้ระงับยับยั้งชั่งใจ อารมณ์ที่มันเกิดนะนี่นะไอ้ตัวนี้สำคัญมากๆพอ ถ้าเราได้ฝึกนะ หรือเมื่อที่เรามาวัดมาศูนย์ปฏิบัติธรรมอย่างที่นี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันนะเราเจริญสติระลึกรู้ตัว นะฝึกนะดูกายดูใจตัวเองนะสิ่งสำคัญตัวนี้จะทำให้เรามี ตัวสติมากขึ้นสัมปชัญญะมากขึ้นคือความระงับยับยั้งชั่งใจ นะจะขับรถขับลาแล้วก็นะมีสติระแวดระวังดูซ้ายดูขวา นะอารมณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเราระลึกรู้ตัวเนี่ยนะมันโกรธเนี่ยโกรธโมโหระลึกรู้ตัวนะไอตอนนี้เดี๋ยวความโกรธมันจะค่อยๆเบาลงเอง นะเดี๋ยวคราวนี้สติมันขึ้นมาแทนที่ พอสติก็มันมาแทนที่ปัญญามันเกิดว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะไม่ใช่ใช้อารมณ์ตัดสิน คราวนี้อุบัติเหตุก็จะน้อยลง นะเพราะว่าเรามีสติในการขับรถเดี๋ยวซ้ายแลขวาดูหน้าดูหลังเนี้ย นะแล้วเราก็จะมีเขาเรียกว่ามารยาทในการขับรถมากขึ้นโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะก็จะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์มากๆคือ นะไม่ประมาท ลดอุบัติเหตุทั้งเขาเรียกว่าทั้งทางกายทั้งความรู้สึกนะอารมณ์ด้วยนะแล้วคราวนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนะรถชนมั่งคนอื่นมั่งการจราจรติดขัดนะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์มากๆอันนี้ก็จากคำถามนี้เนาะ
เจ้าค่ะ แล้ว ถ้าอย่างช่วงเวลาว่างอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะ ภาวนาอยู่ในรถอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้ไหมคะ
โอ้ได้เนาะแต่ว่าเบื้องต้นก่อนนะถ้าพระอาจารย์แนะนำเนี่ยถ้าเราบางทีบางคนบอกว่าสวดมนต์ได้ไหมถ้าในเอาในความคิดเห็นพระอาจารย์ถ้าสมมุติว่าบางทีเราขับรถอยู่เนี่ย นะถ้าไปสวดมนต์เพลินๆเนี่ยนะอันนี้ถ้าเป็นพระอาจารย์จะไม่ค่อยอยากแนะนำเพราะกลัวว่าเดี๋ยวสวดมนต์เพลินๆแล้วบางครั้งเนี่ยจิตมันสงบแล้วมันตกภวังค์ พอตกภวังค์บางทีมันเหมือนคล้ายๆเหมือนเราหลับไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย เป็นไปได้นั้นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าถามพระอาจารย์อันนี้จะไม่แนะนำแต่ว่าใช้เป็นการ ฝึกสติ ระลึกรู้ตัวดีกว่า นะระลึกรู้ตัวเหมือนเราจับพวงมาลัยอยู่เรารู้ เราเอื้อมมือไปจับ เกียร์คันเร่งนะอย่างเงี้ยเรารู้ให้เรามีสติระลึกรู้ตัวตลอดนะใช้อย่างเงี้ยจะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์มากกว่าไม่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งให้เรารู้ตัวตลอดตัวเนี้ยนะอันนี้สำคัญมากๆจะเป็นการฝึกสติฝึกสมาธิเป็นการภาวนาโดยการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างหนึ่งเนาะ
เจ้าค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็คือจะเรียนถามพระอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ถ้ายังไง โอกาสหน้าจะขอรบกวนเวลาพระอาจารย์อีกนะเจ้าค่ะวันนี้ขอกราบลาพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอเจริญพรอนุโมทนาเนาะ